กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ามาเจอกับพี่ต้องแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีสิ้นเดือนนะครับ เป็นเดือนกุมภาเป็นเดือนที่น่ากลัวที่สุด เป็นเดือนที่น้อยที่สุดนะครับสำหรับท่านที่มนุษย์เงินเดือนนะครับ มนุษย์เงินเดือนก็อาจจะโอเคนะครับ แต่เราใช้หนี้เขาสิ้นเดือนนี่ มันไวนะครับ ถ้าสามสิบเอ็ดวันนี่โอเคยังย่นได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ พูดให้ฟังนะครับ ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เกี่ยวกับที่ความขยันของเรานะครับ วันนี้แท็กซี่ไทยนะครับ ก็ได้มีโอกาสมา พูดคุยนะครับ แล้วก็คิดว่าจะมาแนะนำบอกกล่าวเรื่องต่างๆนะครับ เกี่ยวกับแท็กซี่หรือว่าใบขับขี่นะครับโอ้เดือนนี้มีหลายท่านนะครับ ได้โทรมาสอบถามแท็กซี่ไทยนะครับ ถามตรงๆนะท่านเนี่ย หน้าผมนี่เหมือนเถ้าแก่ขนาดนั้นเลยท่าน หน้าผมเหมือนเถ้าแก่อู่ขนาดนั้นเลยเลยเหมือนเฮียเจ้าของรถเลยขนาดนั้นเลยเหรอท่านนะครับโอ้เยอะมากนะครับ เฮียมีแท็กซี่ว่างให้เช่าไหมเฮียบอกป๋า มีรถเช่าไหมตอนนี้โอ้โห เฮียมีรถขายไหมโอ้ยตายนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วนะท่านว่าผมไม่ใช่เถ้าแก่นะครับผมมีหน้าที่ไปรีวิวอู่หรือว่าแนะนำอู่ต่างๆนะครับที่ว่าถ้าผมผ่านผมก็ได้บอกนะครับ ผมนะมีแท็กซี่คันเดียวนะครับ คันเดียวแล้วก็ เช่าซื้อของเฮียมานพนะครับตั้งแต่สมัยช่วง โควิดนะครับผมนะไม่มีแท็กซี่นะท่านนะ แต่ท่านจะสอบถามว่าเออพอรู้แท็กซี่อู่ไหนบ้างที่แนะนำไหมครับอย่างเงี้ยเอออันนี้พอคุยกันได้นะท่านนะแต่ท่านจะมาซื้อรถกับผมผมไม่มีรถให้ท่านขับหรอกครับขนาดตัวเองก็ยังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะครับยังผ่อนเขาอยู่นะครับ <laughs> เออป๋าไม่มีรถให้ขับนะครับป๋าไม่มีรถขายนะครับป๋ามีป๋ามีคันเดียวยังผ่อนเขาอยู่ครับ <laughs> อ่ะว่ากันไปนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับบางท่านอาจจะไม่เข้าใจบางท่านอาจจะดูคลิปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปแต่กลางถึงปลายคลิปท่านก็ไม่ได้ดูท่านก็เลยไม่เข้าใจไงท่านผมก็ว่าผมพยายามทำคลิปเนี่ยให้ท่านเข้าใจแล้วก็ ดูแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับแต่เพิ่นว่าท่านดูแต่ต้นคลิป แล้วท่านก็มาสรุปโทรมาผมเลยมันก็จะประมาณนั้นแน่นอนนะครับโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ทีหลังก็ดูให้จบนะ <laughs> ท่านจะได้ไม่โทรมาถามเช่ารถกับผมนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ออกรถสายนะครับโอ้ยออกรถสิบเอ็ดโมง <laughs> ออกรถสิบเอ็ดโมง ตอนนี้บ่ายโมงนะครับ ผมขับแท็กซี่ผม สิบเอ็ดโมงมาถึงบ่ายโมงได้เงินแค่สามร้อยบาทนะครับ ได้เงินสามร้อยบาทนะครับ เมื่อเช้านี่โอ้มันหนาวนะครับนอนยังไงไม่รู้ตื่นสายเลยนะครับ ตื่นมาแปดโมงนะครับตื่นมาแปดโมง เอ๊ะมันไม่ใช่เวลาของเราแล้วทีเนี้ยตื่นมาแปดโมงปกติก็ตื่นตีสามอาบน้ำเสร็จอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ตีสี่นี่ไปวิ่งรถแล้วนะครับตีสี่ครึ่งนะครับ อันนี้แปดโมงนะครับเมื่อเช้าเนี่ย เอ๊ะเอายังไงดีว่าช่างใจแล้วทีนี้มันเลย บางคนมันเลยเวลาออกรถเนี่ยมันจะไม่อยากออกเลยนะท่านนะมันเหมือนความรู้สึกว่าแปดโมงนี่เราเราเคยได้เงินแปดเก้าร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เราไม่ได้สักบาทพอไปขับมันก็เลยแผ่วนะครับ ผมแต่ผมออกมาอยู่นะครับพอหาค่ากับข้าวนะครับได้สองสามร้อยนะครับก็มาซื้อพวกอาหารเสริมนี่แหละครับท่านนะครับ เล่นกล้ามไม่ใช่ว่าไม่คิดไม่เสียตังค์นะท่านนะแต่ละเดือนนี่ผมก็เอาเรื่องอยู่นะหมดเยอะอยู่นะครับ สองสามพันอยู่นะพวกเวพวก อาหารเสริมนะครับ <laughs> ก็อย่างนั้นแหละครับผมถึงได้ทิ้งเหล้า ทิ้งเหล้าเบียร์นะครับมา เอาเงินพวกนี้มาซื้อพวกโปรตีนอาหารเสริมดีกว่านะครับดีกว่าไปซื้อเหล้านะครับอันนี้สำหรับผมนะสำหรับท่านผมไม่รู้นะครับ เอ่อ ผมจะมาตอบคำถามหลายๆอย่างที่ท่านท่านได้โทรสอบถามเข้ามานะครับบางทีก็ได้รับสายบ้างไม่ได้รับสายบ้างนั่นแหละนะครับผมก็เลยมาพูดคุยแนะนำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่ผมก็เคยทำหลายทำคลิปมาให้ท่านดูหลายหลายคลิปแล้วนะครับใบขับขี่นะท่านนะถ้าท่านจะมาขับแท็กซี่เนี่ยท่านต้องใช้ใบขับขี่สาธารณะนะครับ เอ่อหรือว่าใบขับขี่ทสองทุกประเภทขึ้นไปนะครับ เอ่อน้องเขาถามว่า แล้วผมมีใบขับขี่ทหนึ่งขับได้ไหมมันก็ขับได้ครับแต่มันผิดไหมผิดครับท่านโดนจับไหมก็โดนจับครับ แต่สำหรับแท็กซี่ไทยเนี่ย การที่จะมาขับแท็กซี่ผมก็ใช้ทหนึ่งนั่นแหละท่านมาก่อน พอพอพอผมใช้ทหนึ่งได้หนึ่งปีผมก็ไปเปลี่ยนเป็นทสองนะครับทสองทุกประเภทนะครับแล้วก็เอามา แล้วก็เอามาเทียบเปรียบไปทำบัตรเหลืองติดหน้ารถนะครับ การทำใบขับขี่ทุกวันนี้นะครับท่านต้องไปขนส่งแล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ก่อนนะครับทุกวันนี้เขาให้ทำใบขับขี่ออนไลน์นะท่านนะในกทมหรือว่าปริมณฑลนะครับ แต่ต่างจังหวัดนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะผมไม่ได้ทำใบขับขี่ต่างจังหวัดมาแล้วสองปีนะครับผมก็เลยไม่รู้นะครับ ฉะนั้นแล้วในกทมปริมณฑลนะครับออนไลน์นะครับ ท่านก็ไปหาเขานะครับ เขาก็ เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เขาก็จะแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ตามขั้นตอนของเขานะครับ เพราะว่ามันหลายขั้นตอนนะครับผมก็มีหน้าที่แนะนำให้ท่านย่อๆแค่นี้นะครับแล้วก็ท่านก็เข้าไปหาเขานะครับทำใบขับขี่ในกรุงเทพยอมรับว่ามันยากมากตั้งแต่โควิดมานะครับการสอบการอะไรก็ไม่เหมือนกันนะครับ หลายท่านนะครับสอบถามมาเกี่ยวกับ หาเงินดีไหมทุกวันนี้นะครับผมอยู่บ้านนอกผมอยู่ต่างจังหวัดจะกลับมาขับแท็กซี่เหมือนเดิม ค่าเช่ามันก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกร้อยนะท่านมันก็แล้วแต่รุ่นนะท่านนะแล้วก็เงินมัดจำมันก็แล้วแต่อู่ ผมก็ตอบให้ท่านไม่ได้ นะครับอู่บางอู่มันก็แพงราย วันฟรีมันก็ลดอู่บางอู่ค่าเช่ามันถูกวันฟรีมันก็เพิ่มนะครับแนะนำอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าผมรู้แถวอู่บางกรวยผมก็พอรู้ผมก็เคยเล่นแต่รีวิวแถวบางกรวยเพราะทำไม เพราะว่าผมขับแท็กซี่แถวนี้นะครับอ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอปนะครับผมใช้แอปอะไรผมใช้แอป ไลน์ แมน นะครับแอปเดียวนะครับแอปเดียวนะครับ ถามว่าทุกแอปอื่นมันใช้ได้ไหมมันดีไหมมันดีทุกแอปนั่นแหละครับท่านถามผมมานะครับบางคนเขาก็จะ บางคนเครื่องเดียวเขาก็ใช้ สอง สาม แอป สี่ แอปไม่ว่าจะทุกแอปนะครับ ทำไมผมต้องใช้แอปนี้ก็ผมชอบนะครับพูดตรงๆชอบแอปนี้นะครับเคยใช้แอปนี้นะครับ ถามว่าผู้โดยสารทุกแอปเขาเรียกแอปไหนดีมันเรียกดีทุกแอปนั่นแหละท่านนะโอเคนะขึ้นอยู่ที่ว่าท่านจะโหลดแอปไหนท่านถนัดแอปไหนท่านอยากเอาแอปไหนไม่ว่าจะ Bolt Zero หรือ ไลน์ แมน Grab ทุกอย่างดีหมดนะครับอ่าผู้โดยสารเรียกเหมือนกันนะครับดีหมดนะที่ผมได้ไปสอบถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ปั๊มแก๊สนะครับสำหรับผมใช้แอปเดียวนะครับ ป้าป๋าถามมาเกษียณนี่โอ้เคยบอกหลายครั้งแล้วนะครับ ป๋าบอกเกษียณแล้วอยากขับแท็กซี่ ผมจะดาวหรือเช่า ถ้าท่านเกษียณมาท่านเงินเยอะท่านก็ดาวนะท่านถ้าท่านไป เนี่ยงานขึ้น ผมได้งานนะท่าน <laughs> เอาอีกเที่ยวหนึ่งท่าน เดี๋ยวผมจะพาท่านดูเนี่ย มันห่างจากงานนี่ห่างจากผมแค่แปดร้อยเมตรเองอันนี้ผมจอดอยู่ไปรษณีย์บางใหญ่ อยู่ไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวพาท่านไปดู เอาตามกันเลย เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อไปเจอผู้โดยสาร
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามถนนหมายเลข สามห้าแปดสี่ เข้าสู่ซอยหมู่บ้านปาริฉัตร
เห็นไหม เดี๋ยวรับผู้โดยสารเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะตัดมาคุยกันต่ออีกเดี๋ยวจะพาท่านไปรับ รับเลยนะครับแล้วก็จะมาบอกหลักสูตรด้วยเลยว่าการจิ้มรับงานอย่างแท็กซี่ไทยเนี่ยจิ้มยังไงให้มันได้ชัวร์ๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้โม้นะหลายครั้งแล้วที่พูดให้ฟัง ระยะทาง หกสิบ เจ็ดสิบ นี่ผมจิ้มมาหมดนะครับมีหลักสูตร พี่ๆน้องๆเข้ามาใหม่นะครับ กรณี map map เราไม่ปรับนะครับ โทรหาผู้โดยสารเลย map มันไม่ปรับ เน็ตมันช้าเอาง่ายๆ ท่านโทรหาเขาเลย ฮัลโหลครับเฮ้ย ยังไม่พูดเลยครับผู้โดยสารบอกว่ารออยู่หน้าเซเว่น ฮัลโหลครับ
เอาเหรอ
ฮัลโหลครับ
อ๋อไม่ใช่ไลน์แมนใช่ไหม
อ่ะ อ่าไลน์แมนครับพอดีว่า map ผมมันไม่ปรับผู้โดยสารอยู่ช่วงไหนครับ อ้าว วางซะแล้วงานนี้ ไม่ใช่ยกเลิกค่อยละบ่เนี่ย เฮ้ย ฝากข้อความงานเข้าแล้วผม <laughs> ว่าจะโชว์สักหน่อยผู้โดยสารอยู่ไหนเนี่ยแม่ผมมันไม่ปรับ อ๋อ <laughs> มีหน้าโอเคพี่อีกสองนาทีครับ หน้าเซเว่นเลยนะพี่นะ โอเคครับนาทีเดียวถึงแล้วครับพี่ เนี่ยครับ เห็นไหม เก่งไหม ระยะทางเก้ากิโลนะครับ จิ้มเลย ไปไม่แถวไกลแถวนี้หรอกเดี๋ยวมาดูว่าเขาจะไปไหนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ไปด่วนเลย
ไปไหนอะพี่
ปตท แอล พี จี อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านสัมมากรอ่ะ
ไหนเนาะสมมาก่อนผมก็ยังไม่ได้เช็คแมปนะเนี่ย
อ๋อเหรอเช็คเลยพี่ไปเองไม่ถูก
ครับ อ้าวเหรอ โอเคโอเค
รู้แต่ว่าถ้ามาจากบ้านพี่อ่ะมันวิ่งถนนราชพฤกษ์อ่ะ วิ่งตรงไปจนสุดแล้วก็เลี้ยวโค้งตีซ้ายไปอ่ะ
พี่นี่พาผมมาเติมแก๊สเลยนะ
นั่นเหรอ
<laughs>
งั้นเราก็ได้ส่วนลด อ่าพี่โอนร้อยสามสิบนะ
ได้ครับพี่โอนเนาะ
โอเคจ้ะโอนเรียบร้อย
โอ้ยสามสิบ
อ่าดูนะว่าตังค์ได้หรือเปล่าพี่โอนสำเร็จแล้ว
ครับครับ ได้ได้ครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ โชคดีครับ
ค่ะ
เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเคลียร์หน้าจอก่อน ได้อีกร้อยสามสิบบาทคุยกับท่าน <coughs> มาแถวนี่แหละ สิ้นสุดราชพฤกษ์นี่แหละ จะมาชน จะมาตัดวนออกเอ่อ พระรามสี่ปากเกร็ด นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายมามันก็ ถ้าไปเราเลี้ยวซ้ายมันก็ไปออกกาญจนา ถ้าวนขวามันก็จะไปขึ้น ไปทางแจ้งวัฒนะนั่นแหละท่าน เขาก็ไม่รู้ว่าวงแหวนอะไรตรงเนี้ยนี่แหละ ผมก็จะหันหัวเข้าบ้านอีกแล้วนะครับ นี่ก็บ่ายแล้ว ไอ้นี่ก็จะอยากจะเข้าบ้านอย่างเดียวนะเนี่ย <laughs> เราคุยกันถึงไหนนะท่าน ก่อนที่เรา จะมารับผู้โดยสารนะครับ เมื่อกี้ก็กดได้นะ พอดีว่าวนขึ้นมามันเป็นวงแหวน แล้วงานมันสามกิโล พอจิ้มรับงานได้เมื่อกี้มันเป็นหกกิโล ระยะทางสิบห้ากิโล ผมก็เลยยกเลิกงานไปเลยนะครับ <laughs> ไอเราก็นึกว่าทางวนลงมาทางเรานะครับ ที่ไหนได้มันต้องตัดไปทางปากเกร็ด ผมวนลงมามันก็เลยเป็นหกกิโล ผมก็เลยยกเลิกงานนะครับ อ๋อ ผมพูดหมายถึง เทคนิคการรับงานใช่ไหมท่าน ก่อนรับผู้โดยสารนะครับ อ่ะ ส่งผู้โดยสารเสร็จนะครับ การรับงานนะท่านนะ ทำไมผมคุยกับท่านเมื่อกี้ คุยอยู่หน้าจอทำไมผมมองเห็นแล้วก็ผมจิ้มทันนะครับ เอ่อ พี่ๆน้องๆนะครับ หลักการง่ายๆของแท็กซี่ไทยนะครับ ในการจิ้มรับงานของไลน์แมนนะครับ มันก็จะมีข้อมูลแหละ ถ้า ถ้า ถ้าท่านเคยรับงานไลน์แมน มันก็จะมีข้อมูลในการรับบ้านเลขที่หมู่บ้านอาจจะเป็นภาษาอังกฤษบ้างระยะทางกิโลที่จะไปรับระยะทางที่จะไปส่งจุดที่จะไปส่งระยะทางกี่กิโลนะครับ อันนั้นอย่าไปอ่านนะครับ ไปอ่านไม่ทันกินเขานะนะครับ ท่านชำเลืองไปหรือจอหน้าบางของบางท่านนี่ก็อาจจะอยู่ตรงหน้ากระจก อาจจะมองอาจจะเร็วกว่าผม แต่ของผมนี่สไตล์ผมถนัดซ้าย จอนี่จะอยู่คอนโซลซ้ายนะครับชำเลืองไปนี่ก็คือว่า ผมจะดูระยะทาง ผู้โดยสารไปส่ง กับระยะทางผู้โดยสารไปรับไอ้หมู่บ้านนั้นเราจะไม่ซีเรียสตรงที่ไปรับไม่ซีเรียสเลยนะครับให้ท่านมองที่ว่าจุดที่เราจะไปรับไปรับผู้โดยสารนั้นประมาณกี่กิโลนะครับมันจะมีขึ้นให้เราบอกอยู่แล้ว และก็ จุดไปส่งผู้โดยสารประมาณกี่กิโลนะครับก็นั่นหมายความว่าถ้าสิบห้ากิโลหรือสิบกิโลเนี่ยท่านก็เลือกได้อยาก สามสี่ กิโลท่านไม่อยากจิ้มก็ไม่ไม่ต้องจิ้มนะครับแล้วถามว่าจิ้มยังไงล่ะให้เรา เป็นไรวะเฟื่อนๆให้เรารับงานได้นะครับการจิ้มนะครับท่านจิ้มครั้งหนึ่งนะครับท่านก็ ปล่อยนะครับปล่อยแล้วก็ต้องจิ้มอีกนะไม่ใช่ว่าจิ้มแล้วก็ปล่อยแล้วเลยนะครับอันนั้นมันจะไม่ชัวร์นะครับท่านจิ้มประมาณว่าปิ๊ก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 ไปนะครับไปเรื่อยๆปิ๊กปิ๊กปิ๊กไปเรื่อยๆ จนจอขาวมันขึ้นว่าแสดงว่าเราได้รับงานเราค่อยปล่อยนะครับนั่นคือเทคนิคของแท็กซี่ไทยนะครับการที่สองที่ผมก็บอกไปข้างต้นแล้วแหละว่าให้ท่านอ่านเฉพาะจุดไปรับกับจุดไปส่งเท่านั้นนะครับถ้าไม่งั้นท่านจะกดรับงานไม่ทันเขานะครับไม่ทันคนอื่นเขานะครับ เทคนิคผมก็มีแค่นี้แหละครับการรับงานนะครับรับรองว่าชัวร์แน่นอนนะครับผมไม่หวงวิชานะครับอ่าเห็นไหมล่ะอ่าอ่ะเรามาต่ออีกอันนึงผมลืมอะไรนะ อ๋อเมื่อวานนะครับ สำหรับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ถามเกี่ยวกับรถผมแต่งสปอยเลอร์หลังเห็นไหม เมื่อวานโดนนะครับ โดนขนส่งเรียกอยู่ที่สนามบินดอนเมืองประมาณเก้าโมงกว่านะครับ เขาก็ถ้าพูดตรงๆนะสปอยเลอร์หรือรถแต่งของที่ไทยเนี่ย มันไม่หนักหนาเหมือนการเปลี่ยนแม็กนะครับการเปลี่ยนล้อนะครับ เขาก็แนะนำนะครับว่า ให้ผมเนี่ยไปเอาออกซะ <laughs> คือก็คนเดิมนั่นแหละคนที่ผมจำได้นะครับคนนี้ เขาเคยจับผมที่ว่าผมใช้โทรศัพท์ที่สนามบินสุวรรณภูมิคนอ้วนๆหรอกออกออกแต่หนุ่มๆนิดนึงนะครับรุ่นน้องอยู่หรอกนะครับ แล้วเมื่อวานมาเจออยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับมาได้ไงนะ วันนั้นก็ไม่จับนะครับสุวรรณภูมิวันนี้อารมณ์อะไรมาทักทายเรานะครับ นึกในใจโอ้โหกูสาเจาะฝากระโปรงท้ายให้มาเอาออกคงเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ไอเราก็ขอบคุณครับขอโทษนะครับผมก็บอกอย่างนี้นะครับเขาก็คืนใบขับขี่ให้เราแล้วก็ เขาก็ขอดูใบขับขี่แล้วก็ดูบัตรติดหน้ารถเรานะครับ สำหรับเคสนี้ น้องๆที่ได้ใบขับขี่ส่วนบุคคลท่านจะไม่ผ่านนะครับท่านจะโดนจับนะครับเพราะว่าท่านใช้ใบขับขี่ผิดประเภทนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ไปทำมาให้เรียบร้อยซะจะดีที่สุดถามว่ามันขับได้ไหมมันก็ขับได้ขับแบบหลบๆไงท่าน ผมก็พูดอีกคำเดิม ขับแท็กซี่นะสิบคันท่านไปดูเลยบัตรที่หน้ารถมันจะมีอยู่สามอีกเจ็ดไม่มีใช้กระดาษยัดไว้อันนี้ประสบการณ์จริงนะครับแต่ก่อนก็เป็นทำอย่างนั้น <coughs> ก็เอาเรื่องจริงๆนั่นแหละมาบอกว่าพี่น้องนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวนะท่านที่ ไม่มีใบขับขี่สาธารณะไม่มีใบขับขี่ชนิดที่สองนะครับก็ นี่แหละครับขับรุ่มๆดอนๆไปนะครับขับไปขับไปตรงไหนก็เราคิดว่า เขามีขนส่งขนส่งเขาจะตั้งด่วนอยู่ต้องตั้งด่านเนี่ย ก็อยู่ที่สนามบินเท่านั้นแหละท่านนะครับ สังเกตดูว่ารถเขาแต่งล้อเนี่ยรถแต่งๆเนี่ยเขาเปลี่ยนล้อเนี่ยเปลี่ยนแม็กเนี่ย กลางวันเขาจะไม่ค่อยวิ่งหรอกเข้าสนามบินเพราะว่าเขารู้ว่า สนามบินก็มีคนส่งมาตรวจนะครับ ก็ ส่วนมากรถแต่งๆหลังห้าหกโมงเนี่ยขนส่งเขาก็ไม่เก็บเพราะว่ากลางคืนเขาไม่ตั้งด่านอยู่แล้ว นะครับ เขาไม่ตั้งด่านอยู่แล้วนะครับเขาก็รู้นะใช่ไหมล่ะครับถ้าแน่จริงก็ไปตั้งลองดูสี่สามสี่ทุ่มที่สนามบินไม่ว่าสุวรรณภูมิหรือดอนเมืองนะ เยอะแยะนะครับรถหมดอายุก็เยอะแยะนะครับเขาก็รู้เนาะคนเขาหลบนะครับ ใครล่ะก็จะมา ขับให้ท่านไปจับแปดเก้าโมงเขาก็รู้อยู่ท่านตั้งด่านตรงนี้นะครับเนาะนะอันนี้เคลียร์นะท่านนะ มีอะไรท่านที่ สอบถามผมมาอีกเดี๋ยวผมขอ อนุญาตดู จอนี้ก่อนท่านคอมเมนต์เข้ามาบางทีผมก็ไม่ได้อ่านนะท่าน เพราะว่า ลืมเรื่องเรื่องเรื่องลืมนะครับ ก็ไม่มีอะไรเนาะก็มี อ่าเริ่มไปวันนี้นะครับ วันนี้ช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ผมจะได้ไปรับผู้โดยสารนะครับ ถ้าท่านดูคลิปของผมอีกช่วงที่ว่าผม เหมาพัทยาไปสุวรรณภูมิไปกลับเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะครับ เอ่อเหมาอยุธยา อ่าไปรับลูกสาวที่สุวรรณภูมิวันนี้นะครับอ่าลูกสาวน้าเขานะครับลูกสาวน้าเขาเนี่ยได้บินกลับมาแล้วนะครับใน ช่วงต้นเดือนนะครับ น้าเนี่ยจะให้ผมไปรับที่ที่เดิมก็คืออยุธยานะครับ ก็คือแกจะไปรับลูกสาวแกด้วยตัวเองนั่นแหละเอาง่ายๆที่จริงให้ผมไปรับทีเดียวมันก็จบแล้วนะครับแต่ทีนี้ว่าแกให้ผมไปรับที่บ้าน แล้วก็ตีรถเปล่าไปที่สุวรรณภูมินะครับไปที่สุวรรณภูมิ แล้วก็รับลูกสาวเขาที่สุวรรณภูมิ กลับมาที่อยุธยานะครับเครื่องลงสี่ทุ่มคืนนี้บันเทิงแน่นอนนะครับผม น่าจะเข้าบ้านเนี่ยเอาพรุ่งนี้เลยนะครับความคิดนี่กะจะเอาพรุ่งนี้เลยก็คือวันนี้เช้านี้เนี่ยที่ตื่นสายก็เพราะเพราะใจมันคิดที่ว่าเราจะพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนั่นแหละครับก็วิ่งออกมาเนี่ยก็ได้แล้วนะสี่ร้อยคุยกับท่านสามร้อยแล้วเที่ยวนี้ ร้อยสามสิบเนี่ยเห็นไหมวิ่งบ้าๆบอๆคุยคุยจอดๆนะครับ นะครับก็ราคานะครับ ก็เท่าเดิมนั่นแหละท่านท่านที่เคยดูนะครับ ก็ราคาน่าจะพันหกร้อยบาทนะครับค่าทางด่วน น้าเขาจ่ายเองนะครับไปรับลูกสาวเขาที่สุวรรณภูมินะครับเครื่องลงสี่ทุ่มผมก็จะออกจากบ้านประมาณสักสองทุ่มนะครับ เพื่อจะวิ่งออกไปอยุธยานะครับก็คือจะวิ่งออกนี่แหละเนี่ย สามสี่ห้าตัดเลี่ยงเลี่ยงออกสามสี่หกยิงเข้าบางปะหันตัดออก สายเอเชียนะครับก็ไปเลี้ยวซ้ายตรงโลตัสอยุธยาเข้าหมู่บ้านจบนะครับแล้วก็ไปรับพี่เขานั่นแหละนะครับราคานะครับน่าจะ หนึ่งพันหกร้อย บาทเท่าเดิมนะครับอ่าเคลียร์นะครับ กะว่าจะออกเช้าๆแล้วเข้าไปนอนอยู่ ตื่นสายหนาวนะครับช่วงนี้ มีอะไรไหมน้อเนี่ยอ่ะก็คุยกับท่าน จบจบจบแล้วเนาะเรื่องสอบถามอะไรต่างๆเรื่องเถ้าแก่แท็กซี่ก็นั่นแหละนะครับ ต่างๆนะครับการที่ท่านจะไปซื้อรถมาสอบถามผมว่า เขาใช้อะไรหลักทรัพย์ประกันคนซื้อนะครับ ถ้าผมเอาเข้าใจง่ายๆนะครับที่ผมเข้าใจ ส่วนมากถ้าคนอยู่กรุงเทพมันก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านมันก็โอเคนะครับส่วนท่านที่ไม่มีเจ้าบ้านท่านก็หาท่านระดับ ซี หก ซี เจ็ด ไปค้ำนะครับ หรือว่า เอาตำรวจอย่างเงี้ยไปค้ำให้ได้นะครับถ้าท่านไม่มีก็ต้องจะเป็นโฉนดที่ดินนะครับ ส่วนที่ผมเคยไปรีวิวก็คือว่าแถวศรีนครินทร์ท่านจะโทรมาสอบถามผมมากนะครับตรงนั้นเขาดาวห้าหมื่นนะครับป้ายแดงส่วนมือสอง ดาวสองหมื่นหกนะครับ เบสคาหรือเปล่านะครับสีด่านซอยห้านะตรงข้ามกับแมคโครเยื้องๆ กับแมคโครนั่นแหละนะแถวนั้นแหละนะครับถนนศรีนครินทร์นะครับ โอเคเนาะก็ตัวนี้นะครับ ก็หลายท่านนะครับที่ได้มาขับแท็กซี่ก็ถือว่านั่นแหละครับขับรถถ้าท่านไม่ขี้เกียจอย่างผมนะครับท่านเหลือแน่นอนละเจ็ดแปดร้อยนะครับขับรถสิบสองชั่วโมงนะครับขับรถควงท่านท่านถึงจะเหลือเงินนะครับถ้ารถเช่านะ แต่ถ้าท่านขับเป็นไก่อย่างผมเนี่ยสิบชั่วโมงนี่ผมก็ on air แล้วนะครับ <laughs> นะครับหาเรื่องอยากเข้าบ้านนอนนะครับเพราะว่าสไตล์ผมก็เรื่อง ฟิตเนสมาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เราเหนื่อยคูณสองขึ้นไปนะครับ บางทีนี่ผมเคยทำแล้วขับรถสิบสองชั่วโมงแล้วไปออกกำลังกายยกไม่ขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วผมก็ลดลดเวลาตัวเองลงมาให้มันเหลืออยู่สิบชั่วโมงนะครับก็ นอนแล้วก็ออกกำลังกายต่อถ้าท่านโทรเข้ามาผมไม่ได้รับสายนะครับผมก็ขออภัยท่านด้วยนั่นแหละคือช่วงผมออกกำลังกายแล้วก็ผมจะใช้บลูทูธเข้าหูแล้วก็มันจะไม่ได้ยินนะครับมันจะได้ยินเฉพาะเสียงเพลงนะครับก็บางช่วงนะครับไม่ได้ยิงไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็ อะไรอีก น้องๆนะครับน้องๆส่วนมากน้องๆพี่ๆแก่ๆคงไม่อยากถามหรอกนะครับสอบถาม อยากได้เทคนิคการออกกำลังกายของแท็กซี่ไทยนะครับขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้เป็น แนะแนวแนะนำพูดคุยต่างๆเกี่ยวกับแท็กซี่การซื้อผ่อนดาวน์รถทำใบขับขี่ต่อใบขับขี่อะไรยังไงนะครับใช้ใบขับขี่อะไรบ้างประเภทอะไรบ้างนะครับก็พูดคุยนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้มารับงานโชว์พี่ๆน้องๆด้วยนะครับเที่ยวหนึ่งนะครับก็นั่นแหละครับเทคนิคการกดกดไม่ยากนะครับเทคนิคการอ่านก็อ่านไม่ยากนะครับอย่าอ่านหมดอ่านหมดท่านจะ กดงานไม่ทันเขานะครับนั่นแหละนะครับส่วนลุงๆก็ทำใจหน่อยนะครับเพราะว่าสายตาท่านไม่ดีนะครับ <laughs> โอเคครับโอ้ยร้อนนะครับอยู่นี่แหละจะวิ่งตรงเข้าบ้านแล้วทีนี้ จะบ่ายสองแล้วนะครับ ได้เวลานอนแล้วนะครับที่จริงวันนี้ไม่นอนหรอกเพราะว่าเช้าตื่นเจ็ดแปดโมงนะครับก็จะไป พักผ่อนนั่นแหละเดี๋ยวสองทุ่มก็จะออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ส่งพี่สาวเขาเสร็จเนี่ยประมาณหกทุ่มเนี่ย ผมกะจะไม่เข้าบ้านนะ กะจะดันยาวเลยแล้วก็สักประมาณ แปดเก้าโมงของพรุ่งนี้ผมค่อยจะเข้าบ้านนะครับก็น่าจะได้อีกหรอกสัก สองพันกว่านะครับถ้าไม่เหนือบาก็แรงก็น่าจะสามพันนะครับอันนี้พูดนี่ยังไม่ได้หักค่าแก๊สนะสองสามพันไม่มีค่าแก๊สนะท่านนะเออโอเคครับก็เคลียร์กันทุกอย่างนะครับบอกต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เข้ามารับชมแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับทุกแนวทุกคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ผมยืนยันคำเดิมนะครับผมเอาแต่เรื่องจริงมาบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็บอกว่าไม่รู้นะครับผมจะไม่แสดงออกในทางที่แบบว่าไม่รู้แล้วเสือกอยากรู้นะครับถ้าเกิดท่านพ่อแม่พี่น้องไปรู้ทีหลังแล้วผมจะอับอายซะมากกว่านะครับแล้วก็ผมทำคลิปมานะครับก็เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนที่หรือว่าผู้โดยสารทุกคนที่อยากรู้เกี่ยวกับแท็กซี่ไม่ว่าจะเป็นการกดมิเตอร์การเขาเหมาที่ไหนการใช้แท็กซี่ยังอะไรยังไงนะครับ ก็นั่นแหละครับตามนั้นเลยแล้วก็ ทุกท่านนะครับท่านผู้โดยสารนะครับที่อยากเรียกแท็กซี่ไทยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เรียกใช้ในนอกต่างจังหวัดเหมาต่างๆนะครับโทรมาสอบถามราคาได้ท่านไม่เรียกใช้ผม ท่านไม่โทรใช้ผมก็ไม่เป็นไร ท่านมาสอบถามผมผมตอบให้ท่านได้แล้วเอาราคาผมไปเปรียบเทียบถ้าราคาคันอื่นมันถูกกว่าแน่นอนท่านก็ต้องไปคันนั้นแน่นอนนะครับผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นนะผมมีหน้าที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแท็กซี่อยู่แล้วดังนั้นผมยินดีให้คำตอบและคำให้คำปรึกษาแนะนำต่างๆที่ท่านไม่รู้นะครับโอเคครับคลิปนี้ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับไม่ใช่อะไรหรอกเก็บคออีกแล้วนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ <laughs>